จะขอ เกริ่นกล่าวเรื่องราวมาร้อง เรื่องการแพ้ท้องจะน่าฟังนะ จะกล่าว ไม่เป็นคน เก่งร่างกายแข็งแกร่ง
โทรหาโอ๊ตดิ อาเจ้าโทรหาโอ๊ตดิ โทรหาโอ๊ตดิ
พละเรี่ยวแรงน้องแม่มี เหลือหลายการงานมีเกียงสู้ทั้งใจกายลำบากอย่างไรน้องแม่ไปโบกมือลา
โทรที่จะเอาอะไร
พูดจานุ่มนวลฟังแล้วสนอก ส่งเสียงไพเราะแม่พูดเพราะ หนักหนา แม่ช่างงดงามประดุจดังช้างมีงา ได้ฟังวาจา แล้วน่าชื่นใจ
ซื้อซื้อสีอะไรอ่ะ
อาหารการกินรวมสิ้น
ไปซื้อร้านใครอ่ะ
เหมาะสม
ตะเปียวมีอ่ะ
อาหารการกินรวมสิ้น
ซื้อจากตะเปียวอยู่ตรงไหนอ่ะ
เหมาะสม
เปียว
พอดี แต่พอ แต่พอแพ้ท้อง ต้องเป็นทุกข์ จะนั่งจะลุกไม่เคยเร็วรีเรียวแรงมากมายแต่กลับ
หาอะไรหล่นดิ
ไม่มีจิตใจ
เจอแก้วดิ
เคยดี กลับต้องอาโดนทุเรียนเมืองนนท์ต้องพ้นโตโต อยากจะกินส้มโอ นครชัยศรี ทั้งส้ม บางมด ว่ารสหวานดี ถึงแพงเต็มที่ ให้ได้รับทานอยากกินสับ
ไอ้ไอ้ก็เขียวนั่นอะไร
ปะรดทั้งสี่ราชาโลกเงาะน้อยหน้า ต้องที่เมืองจันทร์อยากจะกินข้าวโพดที่เมืองสุพรรณอยากกินเผือกมันไปซื้อที่ดอนเมืองทั้งลูกองุ่นนะต้องผลงามงามอยากจะกินนะมะขามที่ฝักเครื่องเครื่องลิ้นจี
ตรงนี้ลูก คน่ก็ไม่ใหญ่แต่
ลำไย มะไฟ มะเฟืองที่สุกสีเหลืองมีอยู่มากมายทั้งมา แล้วก็แม่ก็อยากจะกินลูกจันทร์ลูกอิน ต้องกินให้ได้ อยากไป จนพรม กล้วยหอมกล้วยไข่อยากไป จนพร้อมกล้วยหอมกล้วยไข่หากมี น้ำใจโยมจงหามา อยากกินมะม่วงมัน มะดัน มะเดือมะยมจิ้มเกลือแม่ไม้ประสงค์ ละมุดสีดา แม่ปรารถนาจำนง ทั้งถั่วลิสง และกล้วยตานีอยากจะกิน ลังสาดเมืองอุตรดิตถ์นาที่หวานสนิทนะเขาเรียกลองกองและอยากจะกิน มะพร้าวแม่เนื้อขาวผ่องอยากจะกินฝรั่งดอง ไม่ลองดู อยากกินงอ มังคุดชมพู่ อยากกินปู ไอ้ที่ทอดมันอยากจะกินหมูแดงพะแนงผัดไข่ อีกทั้งปลาไหล ชูชีหมูหันอยากจะกิน ปลาหมึก ทั้งกุนเชียงหัน ทั้งปลาไส้ตันปลาหมึกตัวโต อยากจะกิน อะไร ก็ไปต่างๆนานาโอทุกมารดา นั้นแสนระทมบางคน อยากกินกินของคม ไอ้ที่ของส้มนั้นไม่อยากจะลองถ้าอยากกินดินเขาบอกว่ามาจากพรหม ถ้าอยากกินส้มมาจากมนุษย์สา ถ้าอยากกินเนื้อและกินปลาโนโบราณท่านว่า มาจากอบายแต่ตัวของแม่ ในงานนี้ก็ยังเป็นที่ น่าสงสัยไม่ทราบว่าแม่ เขาอยากจะทาน อะไร พระก็สดบรรยายขยายให้ฟัง